สกู๊ปของไทยโพสต์บนหน้าหนึ่ง อนุทินภูมิใจไทยพยัคฆ์ติดปีก
อ
นี่ไทยืโพสต์พาดหัวอย่างนี้เลยพยัคฆ์ติดปีกนะ
ม
เขาประมวลจาก สถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน
ค่ะ
นะว่าดูแล้วเนี่ยเพื่อไทยนายกไม่พร้อมแตกหักกับพรรคร่วมโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทย ในที่สุดอย่างเรื่องกัญชาแต่ก็ต้องออกเป็นกฎหมายควบคุมกัญชาไม่ใช่เอากลับไปเป็นยาเสพติด
อืม
แล้วก็นายใหญ่ทักษิณชินวัตรแห่งพรรคเพื่อไทย ก็เดินทางไปโน่นตีกอล์ฟ
อืม
นะที่อาณาจักรของเสี่ยหนู
เขาใหญ่ ค่ะ
นะ ในขณะเดียวกันช่วงนี้ พรรคภูมิใจไทยไม่ใช่หมูในอวย นะเสียงสส ช่วงจัดตั้งรัฐบาล71เสียง นะ ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะเล่นบทหมอบราบคาบแก้ว แต่ขณะนี้ไม่ใช่แล้ว นะเพราะว่า มีสัญญาณจากหลายส่วน นะรวมไปถึงเรื่องของวุฒิสภาด้วย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยสกู๊ปของไทยโพสต์จึงประเมินว่า ส่งผลให้อนุทินภูมิใจไทย เปรียบเป็นพยัคฆ์ติดปีก สามารถการันตีเก้าอี้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงแรงงานกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครบเทอมรัฐบาล หรือต้องการสลับกระทรวงก็มีอำนาจต่อรองด้วยอ้าวทีนี้ถ้าปรับครม.
ค่ะ
ส่วนตำแหน่งนายก คุณอนุทินอาจต้องรอสมัยหน้า เสียงสภาล่างยังไม่เพียงพอเว้นเสียแต่ว่า
อืม
งูเห่าสีส้มมาเติม
อืม
หลังยุบพรรคก้าวไกล7 สิงหา
ค่ะ
หรือนายใหญ่เห็นชอบ เพราะคนเพื่อไทยยังไม่พร้อม ในสถานการณ์ที่ลุ้นว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะตัดสินอนาคตนายกเศรษฐา14 สิงหาออกมาเช่นใด นี่ครับการเมืองช่วง2 สัปดาห์หลังจากนี้อย่ากระพริบตานะอนุทินภูมิใจไทยพยัคฆ์ติดปีกนี่คือสกู๊ปของไทยโพสต์นะต่อเนื่องจากบนหน้าหนึ่ง ก็เป็นทิศทางการเมืองที่น่าสนใจ
อืม
นะแต่ว่า หลังจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องออกมาก่อน
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมีผลผูกพันทุกองค์กรไง ถ้ายุบพรรคก้าวไกลสสหาพรรคสังกัดใหม่ ถ้านายกเศรษฐาพ้นก็เลือกนายกกันใหม่
อืม
นะก็ต่อรองพรรคไหนมีสสเท่าไหร่แนวทางเอาใครไปยังไงบ้านเมืองไปต่อได้ไม่ได้
ค่ะ
นะ ก็จะเป็นคำตอบว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกหรือไม่
อืม